สวัสดีครับผมชื่ออร่อยวันนี้เสนอข่าวครับไปฟังกันเลยครับ
พระนางพญาพิมพ์อกนูนใหญ่กรุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลก เผยแพร่โดยไทยรัฐออนไลน์ พระนางพญาพิมพ์อกนูนก็เป็นพระนางพญาอีกพิมพ์ที่มีค่านิยมสูงแต่เป็นเพราะพระพิมพ์นี้มีจำนวนน้อยมากนักสะสมจึงให้ความนิยมรองลงมาจากพิมพ์เข่าตรง แต่กระนั้นหากพระเครื่ององค์ไหนมีสภาพสวยสมบูรณ์การกดพิมพ์ติดชัดเจนแล้วหากจะหามาบูชาก็ต้องใช้เงินหลักล้านเช่นกัน อย่างองค์นี้ที่นำมาชี้จุดสังเกตจัดเป็นองค์ที่สวยสมบูรณ์ระดับแชมป์ที่พบเห็นได้ยากทีเดียว ส่วนพุทธลักษณะของพระนางพญาพิมพ์อกนูนจะมีจุดเด่นตรงที่พระอุระอกจะนูนหนาใหญ่กว่าพระนางพญาทุกพิมพ์นักสะสมจึงเรียกว่าพิมพ์อกนูนตามพุทธลักษณะที่มีอกนูนกว่าทุกพิมพ์ส่วนพุทธลักษณะอื่นๆก็จะคล้ายกับพิมพ์เข่าโค้งและพิมพ์เข่าตรงคือการประทับนั่งจะอยู่ในลักษณะของปางมารวิชัยเช่นกันและพระเกศผมจะมีลักษณะคล้ายปลีกล้วย โดยพุทธลักษณะที่แตกต่างจากพิมพ์เข่าโค้งและเข่าตรงก็มีเช่นกันนอกจากมีอกที่นูนหนาใหญ่แล้วพระพักตร์หน้าก็จะมีลักษณะที่เรียวยาวกว่าคล้ายผลมะตูมและหากองค์ใดที่พิมพ์ติดชัดจะปรากฏพระโขนงคิ้วพระเนตรตาพระนาสิกจมูกและพระโอษฐ์ปากเช่นกัน แต่พบเห็นน้อยมากเนื่องจากสร้างไว้จำนวนน้อยนั่นเองส่วนจุดสังเกตที่ควรจำสำหรับพิมพ์นี้มีดังนี้ตำหนิพระนางพญาพิมพ์อกนูน หนึ่ง พระเกศผมมีลักษณะเรียวยาวคล้ายปลีกล้วย สอง เส้นครอบพระเศียรหัวจะมีลักษณะเป็นเส้นเรียวหนากว่าพิมพ์เข่าโค้งและเข่าตรงอ สาม พระกันหูด้านขวามือขององค์พระจะมีลักษณะเป็นเส้นโค้งตรงปลายเล็กน้อยส่วนด้านซ้ายมือมีลักษณะเป็นเส้นตรงที่ทอดยาวลงมาถึงพระอังสาไหล่ สี่ เส้นสังฆาติที่มีลักษณะพาดจากพระอังสาไหล่ด้านซ้ายและทอดยาวลงไปถึงพระนาภีสะดือจะเป็นเส้นหนาใหญ่กว่าพิมพ์เข่าโค้งและเข่าตรงอ ห้า เส้นจีวรที่ขนานคู่กับเส้นสังฆาติจะม้วนโค้งตรงปลายและชอนเข้าไปยังซอกพระกัจฉะรักแร้ด้านขวามือองค์พระ หก ตรงบริเวณใต้พระกัปปะระศอกด้านซ้ายมือจะปรากฏมีเนื้อเกินแทงเฉียงออกไปจดกับพระชานุเข่าด้านซ้าย